ความดีที่ท่านทำเนี่ย ท่านทำทุกอย่างเป็นความดีหมด อย่างการที่ท่านถวายสังฆทาน สังฆทานนี่ก็มีอานิสงส์สูงมาก คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต บุญบารมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ 5 ที่เรียกว่านิมมานรดี แต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทาน มักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าคนหลายๆ คนติดดาวดึงส์ แต่ความจริงบารมีจริงๆ สูงกว่าดาวดึงส์ ดาวดึงส์เป็นสวรรค์ชั้นที่ 2 สวรรค์ชั้นนิมมานรดีเป็นสวรรค์ชั้นที่ 5 ตามพระสูตรที่กล่าวไว้ในวิมานวัตถุในพระไตรปิฎก ท่านกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจ้า เป็นผู้หญิง สำหรับคนพี่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจ คือพระองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจถวายทานกับเฉพาะองค์นั้น สำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่ง จะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะ แต่ว่าพอดีพบพระอรหันต์เข้า พระอรหันต์ท่านก็แนะนำบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์มีอานิสงส์มาก ท่านไม่ปฏิเสธ แต่ท่านบอกว่าการถวายทานแก่พระอรหันต์ 100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า 100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 100 ครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ท่านบอกว่าการถวายสังฆทานมีอานิสงส์เลิศเป็นกรณีพิเศษ ฉะนั้นโยมอยากจะทำทานให้มีผล มีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทาน ท่านผู้นั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไง ท่านก็บอกว่าไม่ต้องมีพิธีกรรม เป็นแต่เพียงว่าถ้าพระนั่งอยู่องค์เดียว นำของเข้าไปถวาย บอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทาน พระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทาน ถ้าหากว่าพระนั่งอยู่ตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่ว่าอย่างพวกเรานี่ญาติโยมพุทธบริษัทนำมาถวายเนี่ยอาตมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานนะ ก็ไม่ต้องบอก ไอ้โยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้น ถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมด ปรากฏว่าเมื่อตายจากความเป็นคน สองพี่น้องพี่ก็ตาย น้องก็ตาย คนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มี